อยู่ไอ้ที่หลวงตาอยู่นี่ เหมือนก็ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีสถานการณ์อะไรแล้วเงียบ อยู่ไกล ไอ้ติงลี่มันถามมาอยู่ มีเหตุการณ์อะไรกับเขาบ้างแล้วมันมีเหตุการณ์แล้วอยู่ไกล ทั้งอุตรดิตถ์ก็เพิ่ง พอรู้ข่าวบ้าง ได้เห็นภาพ ของหลวงตาบ้าง ติดตามกันบ้างเหมือนกัน ติดต่อกันมา เป็นน้องชายของเพื่อนไอ้บัตรวัดเหนือนะ เพื่อนกัน ไอ้เบิ้ม ตายไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่เหลือแล้วตายแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเดียวห่างจากกันมา หลายสิบปีเนาะ แต่ความจริงก็ตั้งใจว่าจะบวชให้แม่สักปีสองปี 2-3 ปีนั่นแหละ ครั้งแรก พอดีบวชแล้วก็แม่ตายไป ก็เลยไม่รู้จะ สึกไปทำไมสึกไปอยู่กับใคร บ้านมันมีแม่แล้วไม่น่าอยู่นะ ก็เลยบวช เล่นๆนะมาเรื่อยอยู่กับครูบาอาจารย์ ดีครูบาอาจารย์สายวัดป่าเนี่ยท่านอบรมฝึกหัดเราได้ดีเพราะว่า ท่านก็ <coughs> ทำของท่านอยู่ <coughs> พระสายปฏิบัติครูบาอาจารย์เขาทำให้เราดูอยู่ทำให้เราเห็นอยู่ ก็ไม่ค่อยได้บอกได้สอนอะไรมากเท่าไหร่ละ เพียงแต่ท่านทำให้เราดู ไอ้นี่เราก็มีหูมีตาเนาะเราก็เห็น ท่านทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นทำตามท่านไป มันง่าย <coughs> ง่ายกว่าที่เราจะไปศึกษา แสวงหาเอาเองเราจะไปสายนั้นสายนี้ นี่พูดถึงสายเรื่องของการปฏิบัตินะปฏิบัติตามคำสอนของพุทธศาสนา ในภาคประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะขัดเกลากับกิเลส ส่วนนี้สายบุญ สายหมู่ทำบุญวัดนั้นทำบุญวัดนี้ ในลักษณะนั้นมันยังไม่ ยังไม่ใช่ว่าการประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสหรอก ในลักษณะนั้นเขาเรียกว่าเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้ตัวเองในชาตินี้ สร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มเติมให้กับตัวเอง มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ทุกรูปทุกแบบนะแต่ขอให้เราทำไปเถอะ ทำแล้วเรามันเกิดความสบายใจเกิดความภาคภูมิใจ ของเรา กว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่ติดตาม ถามข่าวกระแส ของสถานการณ์ ที่มันเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละ มันมีไอ้คำว่าสถานการณ์นะ เดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็ภัยแล้ง มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดนั่นแหละ ทำให้เราต้องประสบเผชิญ กับสิ่งที่มันทำให้เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา เราจะไปหาความสุขความสบายใจ มันหายากอยู่ นอกจากเราจะนึกขึ้นมาเอง คิดเอาเอง คิดถึงเรื่องของความ สำเร็จประสบความสำเร็จ ระลึกถึงความที่จะมั่งมีจะร่ำรวย เรานึกเราคิดเอา ขึ้นมาเองนะ ก็เลยสบายใจได้หน่อยสบายใจเพราะความคิดของตัวเอง มันก็คิดดีอยู่ แต่ไม่ใช่หมายความว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิด เราจะต้องเข้าใจบ้างในเรื่องของความคิดนะความคิดของเรา ความคิดของคนนะแต่ละคนละคนที่มัน ชี้นำกันนะบอกกัน แนะนำกัน บางครั้งเขาทำได้อยู่แต่เรามันทำไม่ได้เหมือนเขาก็มีนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้เหมือนเขา มันก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าผล ที่มันออกมานะมันอาจจะไม่เหมือนกันมันอาจจะไม่ต่างกัน สถานการณ์เนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน โดยเฉพาะสี่จังหวัดชายแดน ทางเขตอีสานใต้เนี่ยนะ ให้ความรู้กับ เราเนี่ยนะ เราผู้ที่จะแสวงหาความรู้ โดยเฉพาะประชาชนในเขต ในช่วงสี่จังหวัดตั้งแต่อุบลไปจนถึงสุรินทร์นี่ ได้ความรู้และประสบการณ์ มากเลย มาก กับเรื่องของบ้านเมืองกับเรื่องของชาติและก็บ้านเมือง ได้เข้าใจมาก เพราะอะไรมันถึง มีเหตุการณ์เกิดขึ้น มันเพราะอะไร มันไม่ใช่ว่าเป็นการที่จะลุกล้ำเพื่อจะยึดเอาดินดงดินแดนอะไรของกันและกันหรอก มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไง แต่เขาเรียกว่าอำนาจเงินเนี่ย อำนาจเงินเนี่ยมันโยนไปอยู่ตรงไหนพังตรงนั้นนะโยนใส่ที่ไหนพังที่นั่น เรื่องของเงิน เป็นอย่างนี้ มันจะทำให้ดีก็ได้มันจะทำให้เกิดความเลวร้ายก็ได้ อำนาจของเงิน ฉะนั้นประชาชนในเขตอีสานใต้เลยพากัน การตื่นตัวกันมากเลยตื่นรู้ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาด เกิดขึ้นอย่างมากมายเลย เนี่ย เหตุการณ์มันสงบลงเนี่ยประชาชนกลับเข้าสู่พื้นที่นั้นไม่ใช่ว่ามันจะปลอดภัยนะ ไม่ปลอดภัยหรอก ตามเลือกสวนไร่นาในป่าสวนยางอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าไอ้อาวุธ ระเบิดจรวดอะไรที่เขายิงมาบางทีมันไม่ระเบิดมันไม่แตกไง มันมาตกค้างอยู่ตามสวนเขา อยู่ตามสวนยางในสวนยางนั่นก็มี เมื่อกลับเข้าไปแล้วมันไม่เหมือนเก่าแล้วนะกลับเข้าสู่พื้นที่ ที่เราเคยอยู่เคยอาศัยเนี่ยให้สังเกตให้ดีเลย ต้องสังเกตแล้วก็ระมัดระวังเลยทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตร สังเกตดูให้ดีๆอาจจะมี วัตถุระเบิด ที่มันไม่ระเบิดมันไม่แตกนะมันตกค้างอยู่ อย่างนี้เฉลียวฉลาดเกิดขึ้นนะ พอกลับเข้าสู่พื้นที่แล้วมองหาความปลอดภัยกับชีวิต หาที่หลบภัยหลบอะไร แต่ละบ้านนะต้องมีละ ต้องมี ถ้าคราวต่อไปถ้าเกิดมันเกิดมีการรบกันขึ้นมาอีกเราก็จะได้ไม่ต้องแตกกระเจิงกัน ไม่ต้องแตกกระเจิงต่างคนต่างหนี หาที่หลบอะไรไม่ได้ไม่แล้วก็วิ่งเข้าที่กำบังของเรา หาที่หลบภัย อะไรอยู่อย่างนั้น เป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่สะดวกมันก็ไม่ใช่สบายนะ อย่าอาศัยแต่พวกกำลัง ภายนอกเข้ามาช่วยเหลือเราเลย เขาก็ลำบากเขาแต่เราก็คิดในมุมนี้ว่าเขาก็ลำบากเขาเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของภายเราเนี่ย ทุกภาคทุกถิ่นนั่นแหละเขาไม่ทิ้งกันละ ไม่ทิ้งกัน เขาพยายามจะยื่นความช่วยเหลือตามกำลังความสามารถ ที่เขาพอจะทำได้นะ ได้ แล้วก็ควรขวายด้วย พอเห็นภาพเป็นสถานการณ์กันแล้วเขาก็ไม่ได้นอนใจ เราคนในพื้นที่เนี่ยเราต้องเตือนใจอย่างมากเลย นะ และอีกอย่างจะพูดถึงเรื่องของอาชีพตำรวจเนี่ยอาชีพตำรวจอาชีพทหารเนี่ย มันต่างจากอาชีพอื่นๆนะ ทั่วไปเนี่ย อาชีพของทหารเลย ถ้าไม่ได้ใจลูกน้องนะผู้บังคับบัญชาไม่ได้ใจลูกน้อง เขาก็ไม่ทำ ไม่ได้ใจเขา ก็ไม่ตามเรา ถ้าเขาได้ใจเนี่ย เรียนใจจากผู้บังคับบัญชา เขาจะตามแล้วเขาก็จะทำมาได้ อาชีพของทหารจึงเป็นอาชีพที่ยากลำบากมาก เลือกผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชา คุมกำลังพลได้ออกรบได้ ที่สำคัญมากถ้าคนไม่เคยเป็นทหารมาจะไม่รู้ไม่จะไม่เข้าใจ มันจะมีทั้งทหารอาชีพทหารอาสาสมัคร ทหารเกณฑ์เขาก็มีอายุรับราชการเป็น2 ปีเท่านั้น ก็ยังมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของสงครามแล้วก็ไปรบมากมายเท่าไหร่จิตใจของเขา คิดถึงแต่บ้านคิดถึงแต่ครอบครัว ผู้บังคับบัญชาจึง มีบทบาทอย่างยิ่งเลย ที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดติดพันกับ ลูกน้องต้องอยู่ตลอดเวลาเป็นกำลังใจ กำลังใจ ทหารเนี่ยนะ เรารู้จักเรื่องของทหาร ไม่ใช่เรื่อง ของประชาชนนี่ประชาชน มันก็เป็นทหารระดับสูงนะ ก็จะมีงานมากตามที่เราเห็น เอามวลชนไง มวลชนแนวหลังนะ ทำยังไงถึงจะให้แนวหลังมีความสามัคคีกันได้ ถ้าแนวหลังไม่ให้ประชาชนให้แตกแยกความสามัคคีกัน เราจะได้เห็นแม่ทัพนะแม่ทัพภาคที่สองไม่ได้หยุดเลยนะ ต้องพบปะกับประชาชนชาวบ้านอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น คือมันเป็นเรียกว่าปจวเนี่ยทหารเขาเรียกว่าปจวปฏิบัติการทางจิตวิทยา อย่าง เพื่อให้กำลังใจประชาชนด้วย ให้ความรู้ด้วย ให้ความรู้ ประชาชนเราจะได้มีหลักมีเกณฑ์ร่วมกันสามัคคีกัน ปรองดองแล้วว่า คนในสนามรบมันเป็นเรื่องของทหารนะ ทหารเขา ทำหน้าที่ของเขาเอง ทำหน้าที่ของเขาเอง จะได้ทราบข่าวด้วยมันจะประสบ ถูกกับปัญหาอยู่ตลอดนะ เคยเป็นทหารมาสมัย ก่อนรบกับพวกพวก เดินลาดตระเวนเนี่ยที่จับระเบิดอยู่เรื่อย ไปอยู่เรื่อย เขาก็ฝังพยายามที่จะ ทำลายล้างเท่านั้นนะในเรื่องของการสู้รบ ที่ต้องใช้ความคิดประหารประหารแล้วก็ฆ่ากัน หาทางที่จะฆ่ากันให้ได้ แล้วก็หาทางที่จะป้องกันป้องกันเรา ทหารเนี่ยความคิดของทหารเนี่ย สรุปลงแล้วมีสองอย่างเท่านั้นแหละ ป้องกันระวัง ไม่ให้เขาฆ่าเรา แล้วก็ หาวิธีที่จะฆ่าเขา ทำเองง่าย ง่าย หลักของมันง่าย แต่ภาคปฏิบัติจริงๆแล้วไม่ง่ายเลยนะ ไม่ง่ายเลย ระเบิดที่ฝังรถไฟดินเนี่ย เส้นทางที่เดินประจำมา ขนาดเดิน เหยียบเท้ากันไปเลยนะเดินตามหลังกันไปเหยียบตามรอยเท้าไป ทั้งพลาดได้แต่ไม่มีการพลาด แต่ความผิดพลาด ไอ้จุดนี้เนี่ยไม่มีใครรับรองหรอก พวกมันจะไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นทหารเขารู้กันเยอะเขาเดิน อยู่ในป่านะ เขาเดินอยู่ในป่าไม่รู้ว่าอีกก้าวไหนนะ ที่ตัวเองมันจะ ไปประสบได้ ทั่วไปแล้วที่มันจะเจอนะ การออก ทำงานแต่ละครั้งละครั้งเขารู้ดี ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นเช่นแบ่งเขตด้วยว่าชายแดน เช่นแบ่งเขตหมดก็มีนะหมดชายแดนที่เขาฝั่งด้วยนะ มันไม่ได้มีการพัฒนาไง ไม่ได้มีการพัฒนา มันตกอยู่ใต้อำนาจของการต่อรองหาว่าเป็นที่พื้นที่ทับซ้อนมาคาบเกี่ยวมา ทั้งแผนที่มันก็มีอยู่ แผนที่ของเรามีตายตัวเลยนะ เราไม่ได้แต่ฝรั่งเศส เขาก็ทำอะไรทั้งหมดเลย หลักเสาหินมันเป็นโดดที่ดินเราเนี่ยนะ แต่เราไม่ได้มีการพัฒนาไง ถ้ามีการพัฒนาเหมือนประเทศเวียดนามนะไปดูเวียดนามสิ ฟังละมีลวดหนามของเขาตลอดแนวเปิดเลย เขาก็ไม่ไว้ใจเราเลย แต่คำว่าเพื่อนบ้านนะ พี่เหมือนน้องเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นการพูดอย่างนั้น ไม่ได้อยู่ทั้งบ้านเราอยู่ทั้งโลกเนี่ยที่ดินที่ไร่ที่สวนทำมาหากินกันก็นับญาติพี่น้องกันเลย เสาล้อก็มี อะไรก็มีนี่เลยมันก็มีการยกการลั่นของการและกันอย่างนี้ แต่ทุกคนไม่เห็นแก่ตัวเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวนะฮะ เป็นพี่เป็นน้องกันเองนะ พ่อแม่ก็แบ่งให้แล้วอะไรแล้ว มีอคติกันอย่างนั้น นี่ระดับประเทศระดับชาตินะ ผลประโยชน์มันมาก ผลประโยชน์มันมาก มีใครกล้าความกล้าไม่เอา ประชาชนเนี่ย พอแต่ความกล้า มันกล้านะ ที่จะทำนะ เขารออยู่ แบบนั้น ถ้ามันยัง แก้ปัญหาจะไม่ได้ มาผมสะสมปัญหาจะเป็นอย่างนั้น พยายามสะสมปัญหากันอย่างนั้น นี่ ฝ่ายเขาเลยถูกตลอดดีตลอดเลย แต่ฝ่ายเราเนี่ยมันแย่มากเลยนะ เรื่องปัญหา ขัดแย้งกันมีความเห็นมันไม่ค่อยจะตรงกัน คุยกัน เหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้คนไทยเรา ประชาชนไทยเราทั้งประเทศเลยมันจะได้เข้าใจ เรื่องของการบ้านและก็การเมืองนะ มาบริหารประเทศ อะไรเพราะอะไรอย่างนี้ เอาประชาชนไปที่ทำ เป็นหลักยึดเกี่ยวกับนักการเมืองนะ เป็นหลักเป็นเรื่องของการ โฆษณาอะไรประชาชนเอาประชาชนเข้ามา ประชาชนของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะรู้ อะไรอะไรได้ มากมายหลายอย่างอะไรนะรู้เรื่องแล้ว เราก็มีแต่มุ่งหน้าทำมาหากินของเราไปอยู่ในลักษณะนี้ ในเรื่องของการเมืองเราก็ฟังคำพูดของคนเราก็เป็นคนเชื่อง่ายเนาะ แต่พูดดีเราก็ว่าเขาเป็นคนดี คำพูดของเขา เราก็เชื่อไปอยู่ในลักษณะนี้ ไม่ใช่มีเป็นเรื่องของความสับสนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาศัยเจ้าหน้าที่และหน่วยงานเขา มีหน้าที่ทำงานตามแนวชายแดนนะ เฉพาะแต่ละหมู่บ้านมันก็จะต้องมีคนดีคนเก่งบ้านนั่นแหละนะ แต่เมื่อเราไป ดูแลเรื่องของประชาชนรับข่าวจากประชาชน ตัวกลางนะเอานำข่าว ได้จากประชาชนแล้วก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ ส่งต่อเจ้าหน้าที่ ต้องช่วยเหลือตัวเราเองให้มากที่สุด มากที่สุดเลย นี่ มันเป็นในลักษณะนั้นชายแดน หลวงตาอยู่ไปไกลจากทางจากพื้นที่อยู่ ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ แต่ว่าท่านประกาศสงครามแล้ว ตัวหลวงตาที่อยู่เองเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันจะ ปลอดภัยนะไม่ได้ คือความไม่ประมาท ไม่ประมาทของผู้รู้ ชัดถึงความไม่แน่นอนเนี่ยนะ ตั้งอยู่ในลักษณะของความไม่ประมาท เห็นชัดในความไม่แน่นอนเนี่ยของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่มีความจำเป็นจะต้องเถียงกับใคร เถียงเพื่อจะเอาไปเอาชนะกัน ที่พูดถูกอะไรไม่มี ถ้าผู้ที่มันไม่เห็นความ ต้องที่แท้แน่นอนเลย เห็นเรื่องของความแน่นอนที่ต้องเอาให้ได้ต้องเด็ดขาด ในขณะนั้นผู้ที่ยังมองไม่เห็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นธรรมะ ไม่เห็นธรรมะ ในลักษณะนั้น มันยากแต่ผู้ที่มองเห็นธรรมะ ไม่ใช่ว่าจะมีมากนะแต่รู้ธรรมะเนี่ยมีมากรู้ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนท่านบอกว่าเมตตากันเบียดเบียนกันอะไรกันในลักษณะนี้ไม่รู้หรอก แต่ยังอดไม่ได้อด ที่จะเบียดเบียนกันไม่ได้หรอกรู้ธรรมะเนี่ย ผู้เห็นธรรมะแล้วเนี่ยมองเห็นธรรมะอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เห็นจิตใจของตัวเองแหละมันไม่แน่นอนหรอก บางทีความคิดหยุดคิดได้อยู่บางทีก็ไม่ได้ทำตามความคิด เราก็ไม่ได้ทำ คิดนี้จะทำนั้นจะทำนี้อะไรมันก็คิดได้อยู่ ตลอดเรื่องของความคิด เมื่อจิตมันเป็นกุศลนะมันก็คิดแต่เรื่องนี้ทีนะแต่บางครั้งก็ทำตามไม่ได้ ทำตามไม่ได้ ผู้ปฏิบัติมันจะเห็นตัวเองอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่ไว้ใจมันก็ทำตัวเองอยู่แหละ ไม่ไว้ใจแม้กระทั่งจิตใจของตัวเองเนี่ย มันยังเชื่อไม่ได้ ไม่ได้ ดังนั้นผู้ปฏิบัติเราจะอยู่กับสถานการณ์อยู่กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ย ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรมันจะมีมา หรือว่ามันเป็นปัญหาก็ไม่ใช่ มันเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติ มันไม่มีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องเลยเราก็ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยเราจะไปปฏิบัติตรงไหน แต่ที่มันมีเราสมบูรณ์แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน เราก็ดูว่าสิ่งตรงมันสมบูรณ์ เพราะชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ย เราเกี่ยวข้องกับอะไรมากมายหลายเรื่องเลยเฉพาะในบ้านของเราหลังเดียวนี่ก็พอแล้ว เรื่องราวนะ เรื่องราวที่เราจะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยมากพอสมควรแล้วล่ะ แต่เรากระจายปล่อยจิตใจออกไปสู่วงกว้างรอบนอกวงกว้าง หรือเรื่องอย่างที่ปล่อยให้จิตใจมันส่งออก ไปหาเรื่องราวโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาจิตใจเราก็ไม่นิ่งมันก็ไม่สงบตัวลงไปได้ จิตใจมันก็ต้องวุ่นวายไปกับเรื่องราวของเขาไปด้วย เรื่องดีเรื่องไม่ดีอย่างนี้ มันจะต้องให้คะแนนและตัดคะแนนอยู่ตลอดละ พอได้รับรู้รับทราบไปมาแล้วทั้งหูก็มีทั้งตาก็มี แม้กระทั่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ย การแสดงให้เห็น บอกเราอยู่ตลอดบอกผู้ปฏิบัติอยู่ตลอดเพราะผู้ปฏิบัติ มีสติและปัญญารู้ตัวของตัวอยู่ จะเห็นความไม่แน่นอนอยู่ตลอดไม่ว่าเรื่องของภายนอกของภายใน อะไรต่างๆนี้นะ เพราะฉะนั้น เราในฐานะของชาวพุทธความดีนะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง แสวงหาจะต้องประพฤติจะต้องปฏิบัติความดี ได้ของการเสียสละละ แบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอีสานใต้ของเราเวลานี้นะในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนนี้เอาเลยก่อน อย่าเห็นแก่ตัวนะอย่าเห็นแก่ตัวกัน เมื่อมีคนเขาทิ้งบ้านจำเป็นจะต้องออกจากบ้านจากเรือนทรัพย์สินของเขาที่อยู่ในบ้านนะ เรา จะต้องเป็นผู้มีศีลนะอย่าไปละลาบละล้วง อย่าไปละลาบละล้วงของเขา อย่าไปละลาบละล้วงร่วมเกินของกันและกัน เพราะอะไรเราต่างทุกข์มันเหมือนกันนะ ถ้าเจอสภาพทุกข์มันเหมือนกัน ยังไงเราก็ขอกันได้เลย ขอแบ่งขอปันขอ อยู่ด้วยกันให้มันได้สนุกแล้วนะแต่จะไปเอารัดเอาเปรียบกัน เราจะต้องเห็นอกเห็นใจของกันและกันให้ได้ การเมตตาเนี่ยแล้วก็มีน้ำใจ ซึ่งกันและกันมีผลกระทบทั้งหมดนะ ในตั้งแต่เขตอำเภอน้ำยืนลงไป อำเภอน้ำยืนลงไปเลย บางทีบางหมู่บ้านเนี่ยยังไม่มีหลุมหลบภัยก็มีนะ เด็กเล็กเด็กน้อยประชาชนต้องวิ่งกันเข้าตามท่อ ตามถนนที่เขาฟังว่าตามถนนน่ะนะ มันมีเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยมันฉุกละหุกขึ้นมา เห็นแต่ท่อตามท้องถนนนั่นแหละมันหลบตรงนั้นหลบตรงนี้กัน ถ้ามันนิ่งอยู่เนี่ยสถานการณ์มันนิ่งจะเรียกว่ามันสงบมาแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่ามันจบนะ ไอ้ความสงบเนี่ยบางทีมันยังไม่จบหรอกมันมีอยู่ แต่ความสงบลงเนี่ยมันทำให้เราเห็น มันทำให้เราเห็นภาพว่าอะไรเป็นยังไงเราควรจะทำยังไง เราควรจะทำยังไงเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยสำหรับโดยเฉพาะคนแก่เนี่ย คนแก่และเด็กตัวเล็กๆเนี่ย <coughs> เอาตัวเองไม่รอดนะเพราะตกใจขึ้นมาแล้วไม่รู้จะไปทางไหนหรอก ควรจะมีสถานที่เมื่อจัดสถานที่แล้วก็ซักซ้อมกัน แนะนำกัน <coughs> แนะนำให้วิธีการวิ่งเข้าหาที่หลบภัยเนี่ย ช่วยเหลือกันอะไรกันอย่างนั้น เมื่อเหตุการณ์สงบแล้ว การเตรียมความพร้อม ก็ยังมีอยู่ มีอยู่โดยเฉพาะชายแดนอีสานใต้นี่ อีสานใต้ของเราเนี่ยนะ ยังจะต้องมีการเตรียมพร้อม มีการซักซ้อมมีการพูดคุย ความหมายนะ ความหมายอาศัยแต่เจ้าหน้าที่ <coughs> ทั้งหมดก็ไม่ได้หรอก เจ้าหน้าที่มันก็มีไม่มากไม่ควบคุมเท่าไหร่ ไม่ควบคุมแล้ว โดยอาศัยคนเก่งคนเก่งแต่ละบ้านแต่ละ ท้องถิ่นนะมีคนเก่ง คนฉลาดทุกบ้านนั่นแหละทุกบ้านขอให้ช่วยกัน ดังนั้นขอช่วยกันนะรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ อย่าให้มันแตกแยกกันแบ่งพวกแบ่งเรา ที่ผ่านมามันเคยอาจจะแยกอยู่ แยกกันเป็นกลุ่มเป็นก๊กพวกมึงพวกโกอยู่ แต่เวลานี้สถานการณ์อันนี้นี่ แยกกันไม่ได้ละ เราต้องเอาลืมเรื่องทั้งหลายทั้งปวงหมด มาเอาสถานการณ์อันเดียวที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ เอามารวมใจกันช่วยกันคิดช่วยกันทำ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะ อาศัยแต่งบประมาณ เข้ามาช่วยเหลือเราทั้งหมดมันก็ไม่ได้หรอกไม่ได้แต่ถ้าไม่มีงบประมาณเราก็ไม่มีอะไรจะทำนี่ จึงต้องมีการประสานงานกันตลอดเลยระหว่างผู้นำชุมชน ในหมู่บ้าน สามัคคีกันก่อน แล้วก็ติดต่อประสานงานกับทั้งนอกเพื่อหาวัสดุ เข้าไปช่วยกัน ด้วยกัน